ย้อนไปเมื่อสิบประมาณสิบเจ็ดปีที่แล้วนะคะ คือทางสปสช.ได้เล็งเห็นว่ามี ผู้ป่วยที่ ตาบอดเนื่องจากต้อกระจก เยอะมาก แล้วก็ทางโรงพยาบาลบ้านแพ้วเนี่ยก็ได้ไป ช่วยตรงนี้
การออกหน่วยของเรามีความยากมากเลยครับ เพราะการผ่าตัดตาในพื้นที่ที่เป็นเขตชนบท โรงพยาบาลเล็กมากฮะ แค่สามสิบเตียงบ้างสิบเตียงบ้าง เป็นโรงพยาบาลที่อยู่ห่างไกลมาก โรงพยาบาลเหล่านั้นไม่มีเครื่องมือเลย ไม่มีถุงมือเพียงพอ นะครับ เราต้องขนไปทั้งหมด หลายครั้งที่เราเจอคือเครื่องมือก็ก็พังด้วย นะ เครื่องผ่าตัดของเราเนี่ย เราไปทุกครั้งเราจะเจอ เคสของที่ ยากมาก และผมก็เชื่อว่ายังมีคนในชนบทอีกจำนวนมาก ที่ยังต้องทนทุกข์ทรมานนี้ มันจึงเป็นเหตุผลที่พวกเราฮะ ช่วยกัน พี่พยาบาลท่านนี้ฮะอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเรามา
จากในห้องเล็กๆที่เราอยู่ตึก โอ พี ดี เล็กๆเก่าๆเข้ามาจนเกือบใช้เวลาเกือบสิบปีแล้วก็ออกหน่วย ที่นั่งที่รับบริการเราก็น้อย ห้องเราก็ต้องแบ่งซอยกับห้องอายุรกรรม อี เอ็น ที เข้าไปแทรกอยู่ในห้องเดียวกันหมด มีการอ่านวัดสายตาทดสอบสายตาก่อน หมอนั่งข้างนึง คนไข้ก็จะต้องนั่งอ่านตัวเลขไปตรงออกไปตรงหน้าต่าง คนไข้ก็ต้องใช้แบ่งห้องในห้องตรวจเล็กๆ ประมาณสัก สี่ห้า เมตรนั่นนะคะในห้องนั้น เอาจริงๆแล้วที่อยู่เนี่ยย้ายประมาณหกที่ที่เขา ที่จะหาที่ที่แบบดีๆที่สุดน่ะยังไม่ได้
การที่เรามีจัดตั้งทีมแคมเปญเกิดขึ้นมา มันทำให้เกิดการรับรู้ของสาธารณชนในหมู่มากนะครับ แล้วก็เล่าเรื่องราวที่สามารถถ่ายทอดและเขาเข้าใจ แล้วก็พร้อมที่จะบริจาคให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นการที่มีทีมแคมเปญจึงทำให้เราสามารถจะระดมทุนได้ตามเป้าหมายได้จริงนะครับ เพราะฉะนั้นทีมเหล่านี้คือสำคัญมากครับ
แต่นั่นก็ยังไม่เพียงพอนะครับ เนื่องจากปริมาณของผู้ป่วยทางตานั้นมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นทุกวัน
คุณหมอยังเอาผ้าปิดตาออกไม่หมดใช่มั้ยคะ
นี่คือคุณหมอ และนี่คือคนไข้
หมอช่วยให้ผม มีชีวิตใหม่เนี่ย
จนวันหนึ่งผมก็คิดไม่ออกว่าจะทำอะไรดี ทอดผ้าป่าไง นะฮะ ทอดผ้าป่าไงแต่ทอดป่าทุกครั้งเราได้ประมาณสักสามล้านห้าล้าน ซึ่งเราต้องการสี่ร้อยล้านมันเป็นไปไม่ได้เลย เราก็ตรงๆไปที่ราชบพิตร แต่จุดนั้นเป็นจุดเปลี่ยนครับผมบอกเลยฮะว่าการที่ท่านเป็นอุปทานให้เรา มันกลับสร้างความร่วมมือ หรือทำให้คนรู้จักเรามากขึ้น
สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะครับเสด็จลงณพระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทรงเป็นประธานในพิธีทอดพระป่ามหากุศลเพื่อจะสร้างโรงพยาบาลจักษุบ้านแพ้วครับซึ่งทรงรับไว้ในพระสังฆราชูปถัมภ์
แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์มันก็ถือว่าเป็นโอกาสหนูอาจจะมีโอกาสมองเห็น รู้สึกขอบคุณค่ะ เหมือนคุณหมอเป็นแสงสว่างของหนูเลยค่ะ
คนที่มันไม่ได้รับโอกาสอ่ะคนที่แบบว่า เหมือนเดินเข้ามาหาเราเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้ร่ำรวยมามาเพื่อเพื่อที่จะมารักษากับเราเราก็เห็นตรงนั้นอะถามว่าเหนื่อยไหมท้อไหมหรืออะไรบางทีมันก็มีแต่ว่าพอเห็นแล้วก็ ก็ต้อง
ต้องสู้
มีพลัง
ใช่
จิตอาสาผูกพันกับเรามากนะครับพอผูกพันกับเรามากเนี่ยเขาก็รับทราบปัญหา จริงๆเขารับรู้ตั้งแต่ว่าเราเริ่มต้นการการสร้างตึกมาช่วยกันฝันวาดฝันกันว่าตึกนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ จิตอาสาเหล่านั้นก็เลยกลายเป็นคนหนึ่งที่ช่วยระดมทุนด้วยวิธีการของจิตอาสา
เราก็ ถือกล่องไปตามวอร์ดต่างๆ แล้วก็ขอบริจาคเขาวันวันหนึ่งก็ได้เป็นหมื่นนะ
แล้วก็ท่านก็จะมาช่วยกันนับต่อหน้าเรากันแล้วเราจะมีห้องให้เขานับกัน เวลานับทีไรเนี่ยจิตอาสาก็จะภาคภูมิใจมันเป็นรอยยิ้มที่มีความสุขที่ทุกคนรู้ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่จิตอาสาไปช่วยขอกันมาทุกต้นมันมีความหมายหมดเลยครับ แต่ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือการเราได้เห็นพลังของคนในชุมชน มาช่วยสร้างบางอย่างให้กับโรงพยาบาลในทุกวิถีทางในวิถีของตัวเอง
วันนี้เรามีโรงพยาบาลที่สมบูรณ์แบบแบบนี้แล้ว อยากจะบอกอะไรกันและกันครับ
ก็ต้องขอบคุณ หมอจ๋าเนาะนะฮะที่อยู่กับพี่มากันตลอด วันนี้เราได้บ้านใหม่แล้วล่ะนะครับบ้านใหม่จะช่วยให้เราพาคนไข้ได้เยอะขึ้น เราจะตรวจคนไข้ได้เร็วขึ้นคนไข้จะกลับมามองเห็นได้มากขึ้น ขอบคุณที่ช่วยมาดูแลบ้านหลังนี้
เราย้ายมาอยู่บ้านใหม่เราเนี่ยเรามีจำนวนห้องตรวจที่เยอะขึ้น แล้วก็เรามีศักยภาพในการดูแลคนไข้แล้วก็ให้บริการมากขึ้น ก็ทำให้เราได้ได้ดูแลคนไข้ได้ดีขึ้น
สุดท้ายพอเราได้เห็นสิ่งที่มีรูปร่าง มีให้คนได้รับการบริการหลายๆอย่างที่ได้ร่วมกันร่วมกันสร้างขึ้นมาเป็นผลงานอย่างเงี้ยเขาภาคภูมิใจทุกทุกอย่างได้ดีค่ะ
ตึกนี้มันประกอบไปด้วยเหมือนความรักด้วยค่ะ ความเมตตา ต่างๆ มันอยู่ในที่นี่ทั้งหมด ก็ก็อยากจะขอบคุณค่ะ
โหนี่คือความภาคภูมิใจอย่างใหญ่หลวงของพวกจิตอาสาเลย ที่ที่เราทุ่มเททั้งกำลังใจทั้งแรงกายอะไรเนี่ยนะคะ
แล้วก็ต้องขอบคุณทีมทุกท่านนะฮะวันนี้ที่ช่วยกันทำฝันให้เกิดขึ้นเนาะนะครับถ้าเราพวกเราวันนั้นไม่ลงมือกันวันนี้ตึกใหญ่ขนาดนี้คงไม่เกิดขึ้น ขอบคุณพวกเรามากเลยนะฮะ
ขออนุญาตถ่ายภาพร่วมกันหน่อยนะครับ